เฮ้พี่เนี่ยรู้ยังซัปโปโรชนะอีกแล้วนะ เฮ้ยจริงดิ แล้วชนาธิปยิงไหม ยิงครับ อุบะกูว่าแล้วไอเด็กคนนี้มันร้าย แต่มันไปชนเสานะ <laughs> เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ควันหลงเจลีกอีกเช่นเคย และคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ศึกฟุตบอลเจลีก 2019 นัดที่ 9 ของฤดูกาลกันนะครับ ซึ่งมันเป็นวันที่เป็นข่าวดีของทีมนักเตะไทยทั้ง 3 ทีมนะครับเพราะพวกเขาสามารถเก็บคะแนนได้ทั้งหมดโดยแบ่งออกเป็นชนะ 2 ทีมและเสมออีก 1 ทีม โดยไล่ตั้งแต่เกมเมื่อวันเสาร์นะครับที่ทีมโออิตะทรินิตะของทิติพันธ์พ่วงจันทร์สามารถบุกไปแบ่งแต้มกับทีมเซเรโซโอซาก้าได้ 1 แต้มหลังจากเสมอกันไปแบบไร้สกอร์0-0 และนัดนี้เจ้านิวก็ comeback กลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเกมลีกในฐานะของตัวสำรองในช่วงท้ายของครึ่งหลังอันเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับ และตามมาด้วยทัพกลาสีเรือทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของธีราทรบุญมาทันก็สามารถเก็บ3คะแนนได้สำเร็จหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างทีมอุราวะเรดไดมอนด์ไปได้2-1 และในเกมนี้มันก็มีเรื่องดีขึ้นมาหน่อยนะครับที่ธีราทรบุญมาทันกลับมามีรายชื่อในทีมอีกครั้งหลังจากที่ไร้ชื่อในเกมลีกไปนานหลายเกม ซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะไม่ชวนให้พวกเขากลับบ้านเหมือนกับแฟนบอลบางคนนะแต่เราจะบอกให้พวกเขาสู้ต่อไปพยายามเข้านะและอย่ายอมแพ้นะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เราจะมาอยู่กันที่คู่ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2562 เวลาบ่ายโมงตรง จูบิโลอิวาตะเปิดสนามยามาฮ่าสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีม Consadole Sapporo โดยที่ทางด้าน Consadole Sapporo ของกุนซือมิไฮโลเปโตวิชที่เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมา3-0 โอ้ไม่เพียงเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งแรกได้ไม่นานนาทีที่ 6 ซัปโปโรก็ต้องทำช็อกแฟนบอลเจ้าบ้านเมื่อพวกเขาได้ประตูออกนำไปก่อนอย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ชนาธิป สรงกระสินธ์จ่ายบอลมาให้กับเรียวสุเกะชินโดะก่อนที่ชินโดะจะแทงทะลุช่องไปให้กับอาเดสันโลเปส และโลเปสก็ไม่รีรอครับเขางัดทักษะที่ฟ้าประทานมาให้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวล็อกหลบผู้เล่นของจูบิโลอิวาตะเมื่อหลอกผู้เล่นของจูบิโลจนงงได้ที่แล้วเขาก็จัดการเผด็จศึกด้วยการยิงปั่นด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าสู่สามเหลี่ยมไปอย่างสวยงาม ซึ่งลูกยิงลูกนี้แฟนๆก็ต่างซูฮกในความสามารถเฉพาะตัวของมหาเทพโลเปสผู้นี้เลย และเขาก็ตอบแทนแฟนบอลด้วยท่าดีใจแบบเพลงสามัคคีชุมนุมเฮ้ยพวกมามานั่งอยู่ตรงนี้เลยมามานั่งนั่งนั่งแล้วก็ร้องเพลงเลยนะพวกเรา
พวกเรามาชุมนุม
มาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัคร
ต่างภูมิใจรัก สมัคร
มาเอ้ยพอเอ้ยกูจะดูบอล
ให้มาเล่นบอลมาร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันเฉยเลย
แม่ทำเอาผมนึกถึงค่ายลูกเสือขึ้นมาทันทีเลยซึ่งแท้จริงแล้วมันมีความหมายว่าอะไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบให้ทีหลังแล้วกันเนาะ และหลังจากที่เขายิงประตูได้หลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับโลเปส end game มันเกิดอะไรขึ้นดูเอาเองแล้วกันครับโดยที่ไม่ต้องได้ spoil เลย ก่อนที่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก ทีมเยือนก็ขยับหนีเป็น2-0 จากการทำประตูของเรียวสุเกะชินโดะอีกแล้วครับท่าน จากจังหวะลูกเตะมุมของลูกพี่อากิโตะฟุกุโมริที่เปิดโค้งด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าหาเรียวสุเกะชินโดะก่อนที่ชินโดะจะกระโดดเทคตัวหม่งบอลเข้าประตูไปทำให้ Consadole Sapporo ทิ้งห่างจูบิโลอิวาตะเป็น2-0 และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้และการทำประตูของกองหลังอย่างชินโดะก็ได้ทำให้เจ้าตัวจบสกอร์ให้กับทีมไปแล้วถึง2ประตู หลังจากที่ทำได้มาแล้วในเกมที่บุกไปเชือดเซเรโซโอซาก้าได้1-0 ในเกมเจลีกนัดที่ 7 ของฤดูกาลเมื่อวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 ที่ผ่านมา และในช่วงของครึ่งหลังนาทีที่ 64 ชนาธิปก็เกือบที่จะยิงประตูได้อีกแล้วครับ จากจังหวะการกระชากบอลหลบแนวรับจูบิโลอิวาตะถึง 3 คน ก่อนที่ชนาธิปจะซัดด้วยขวาบอลพุ่งหนีมือคริสตอฟคามิสกี้ในด่านของจูบิโลอิวาตะ แต่ทว่าบอลไปโดนเสา2อย่างจัง นี่ถ้าลูกนี้เข้านะครับ มันจะเป็นประตูที่สุดสวยของชนาคงอีกหนึ่งลูกเลยก็ว่าได้ครับ และแล้วนาทีที่ 83 เจ้าถิ่นก็ได้ประตูตีไข่แตกเป็น1-2 จากจังหวะการซัดจ่อๆหน้าประตูของอเดลสัน บอลกระดอนตัวของกูซุนยุนออกมา ให้ดาวยิงจูบิโลยิงซ้ำเข้าไปเป็นประตูจนได้ และทางเจ้าบ้านก็พยายามเร่งเครื่องขึ้นมาหวังตีเสมอ แต่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ครับ ส่งผลให้ทีมซัปโปโรบุกมาเชือดเจ้าบ้านอย่างจูบิโลอิวาตะถึงถิ่นไปได้2-1 เก็บ3แต้มออกมาได้อย่างสุดมัน ซึ่งในเกมนี้นะครับชนาธิปก็ยังไม่มีสถิติเพิ่มนะครับ ทั้งเรื่องของการยิงประตูแล้วก็ลูกแอสซิสต์ และเกมนี้จังหวะการจ่ายสวยๆของชนาธิปก็มีเยอะนะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมกลับจบสกอร์ได้ไม่คมซะเอง ส่วนเรื่องการยิงประตูเนี่ยถ้าชนาธิปไม่หาจังหวะการยิงเอง หรือเลี้ยงเข้าไปยิงเองเหมือนกับจังหวะลูกที่ยิงชนเสา ก็จะมีโอกาสน้อยมากครับที่จะได้ยิง หากจะรอจังหวะการส่งจากเพื่อนมาให้ เพราะส่วนใหญ่เขาเลือกที่จะยิงเองหมดเหมือนเช่นที่ผ่านมา แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเกมนี้ชนาธิปโดดเด่นและเล่นดีมาก ทั้งการเชื่อมเกม วิ่งหาช่อง การครองบอล การวางบอลทำได้ดีเลยทีเดียว และการสังเวยอาการบาดเจ็บของอเดสันโลเปสในเกมนี้ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเรื่องของเกมรุก ซึ่งการขาดโลเปสไปเกมรุกของซัปโปโรนี่แทบจะไม่สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้เลย นี่คือความแตกต่างของการที่มีโลเปสกับการที่ไม่มีโลเปสเลยครับ และการที่จะฝากฝีฝากใคร่ไว้กับกองหน้าอย่างมูซาชิซูซูกิก็มักจะสร้างความแตกต่างไม่ค่อยได้ แถมเจ้าตัวก็ยังชอบยิงนกตกปลายิงอย่างกระเตะฟิลโกไปนู่นเลย หรือว่าตำแหน่งกองหน้าของซัปโปโรถ้าขาดโลเปสไปก็เหมือนกับขาดใจ ซึ่งดูแล้วก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยนะครับ และแน่นอนครับว่ากองหน้าอย่างอเดสันโลเปสกับมูซาชิซูซูกิจะถูกผู้คนพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อ end game เอาน่าพวกเขาคือเครื่องจักรสังหาร แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าหากพวกเขาเป็นกองหน้า แต่ไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้เลย แล้วใครมันอยากจะจ้างพวกเขาต่อล่ะครับ พวกเขาคือกองหน้ามีหน้าที่คือยิงประตูครับเมื่อมีโอกาสพวกเขาก็ต้องยิงเข้าไม่เข้านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือหน้าที่ของกองหน้า เมื่อยิงเยอะนั่นมันหมายถึงเปอร์เซ็นต์ที่บอลจะมีโอกาสเข้าประตูเยอะเช่นกันครับ และในเกมต่อไป Consadole Sapporo จะกลับไปเล่นในบ้านพบกับวิสเซลโกเบในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2562 เวลาเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับ channel ของเราก็อย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ Nakhasia TV ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเอามาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ